อันนี้ส่ง
ขออนุญาตวิดีโอต่อด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตวิดีโอหน่อยนะครับผมอ่าวิดีโอนะครับผม นะ เรียบร้อยนะโอเคครับผมขอวิดีโอแล้วก็นี้นะครับผมโอเค
น้องจะติดไหม ขอโทษนะคะ มาแม่ติดให้มา แต่คนไม่เซอร์ไพรส์หรอกมันก็เป็นคนที่มันรู้จักกันอยู่แล้วจริงๆ ส่วนมากก็จะเป็นคนคุ้นเคย ก็จะมีแค่ไม่กี่คนในนั้นที่เจอแค่ไม่กี่ครั้ง
อืม
อืม
แต่จำได้
จำได้เขาจำได้
ตรงนี้มันมันมีผลต่อชีวิตประจำวันไหมกับการที่เขาจำทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม จริงๆชมว่าเขา ถามว่ามีผลต่อชีวิตประจำวันไหมคือชมว่าคือเขา คือชมค่อนข้างจะพาเขาไปทุกที่ไม่รู้ว่าตอบตรงคำถามหรือเปล่านะ
อ่า
เออคือชมพาเขาไปทุกที่อ่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเจออะไร
เรียนรู้
เยอะใช่เขาก็เขาก็เรียนรู้เยอะอืม
อืมมันต้องระวังไหมเวลาออกไปเจอคนที่ที่ไม่ใช่ที่เดิมๆหรือว่าที่ใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เราเองก็ไม่ไปที่ที่ไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมคะก็อืมก็
อืมอืม
ใช้ชีวิตค่อนข้างปกติอืมเราไปไหนก็เอาเขาไปอะไรเงี้ยนอกจากบางที่ที่รู้สึกว่าเออมันทุลักทุเลจริงๆไม่เหมาะอะไรเงี้ยค่ะ
มีจำอะไรที่แบบคาดหมายแบบที่แบบพาออกไปอย่างนี้ไหมคะแม่
เออเด็กเขาก็จะจำอะไรที่มันเป็นแบบ detail detail แบบว่าเราไม่น่าเชื่อว่าเขาจะจำได้อะไรเงี้ย
อืม
มีเยอะอ่ะแต่เราอะจำไม่ได้ <laughs> เพราะเราอะนะสายตายาวแล้วเราจำไม่ได้
เอา เอาทุกอย่างพอใส่ตายาวทุกอย่างก็รวบตึงเลยว่าเออ
น้องเกลถือว่าเป็นคนที่จำไวไหมคะพี่พี่ชม
จำไวนะคะจำไว
เขาแบบเห็นปุ๊บครั้งแรกแล้วเขาสามารถแบบพูดบอกเล่าได้เลยไหม
เขาก็จะเล่าได้เพียงแต่ว่าบางทีอะเราจะคิดว่าเด็กจำไม่ได้แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่ว่าเขาจำไม่ได้หรอกแต่ความสามารถในการถ่ายทอดเขาอะความสามารถในเรื่องของภาษาเรื่องอะไรเขายังไม่เท่าผู้ใหญ่
อ๋อ เออ
เขาก็เลยอาจจะพูดอะไรได้แบบเหมือนเรารู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างซึ่งบางทีเราเราก็ไม่ได้ใส่บางทีถ้าเราไม่ได้ใส่ใจอะเราจะไม่รู้ว่าเขาพูดถึง
ไม่ได้เรียงประโยค
เขาอ่า
อะไร เนี่ยแต่จริงๆคือเขาเขาจำได้
ก็คือเขา memory ไว้แล้วนิ่งๆนี่คือ
ใช่ ใช่
กำลังจำอยู่
ใช่เพราะฉะนั้นมันมันสำคัญมากอะเวลาเราจะ
อืม
พูดอะไรหรือว่าพาเขาไปเจออะไรเพราะว่าเขาเขาเก็บหมดค่ะ
อ่า
อืม และอีกอันหนึ่งก็คือแม่บอกว่าป้าเจี๊ยบโหดมากในการที่เหมือนแบบ
เออ
train ดาราสาวในการมาอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะโหดไหมคะ
<laughs>
พี่เลี้ยง
เออ เขาก็ถือว่าโหดกว่าชมอ่ะเออถือว่าโหดกว่าเพราะบางที เออก็เด็กอ่ะสามขวบอ่ะอะไรเงี้ยก็เท่านี้แหละตามนี้แหละตามสภาพอะไรเงี้ยแต่อันนี้เขาก็จะต้องแบบพูดสโลแกนสินค้าให้ได้จะต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าสดใสตามวัยไป อ่า
บีบบีบหนักแบบบีบหนัก
บีบ บีบเยอะอะไรเงี้ยก็แบบอยากอยากเอาความแบบมหัศจรรย์ออกมาให้ได้อะไรเงี้ย
อ๋อ performance บนเวทีต้องได้
เออ ใช่ใช่
ต้องเสิร์ฟให้ได
อ่า
ใช่แต่ว่าเราแบบว่าเราก็ไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรไงแต่นี่เขาก็จะบอกว่านางทำได้นางทำได้
้
อ่า
อะไรเงี้ยนางทำได้เพียงเพียงแต่นางจะทำหรือเปล่า
อันนี้พอจบอีเวนต์ไปกลับบ้านไปเราต้องมีทำการบ้านไหมว่าติ๊กว่าอันไหนทำได้อันไหนแบบ
ไม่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 แกะแกะก่อนแกะ
ไม่คือกลับไปส่วนมากส่วนมากอะชมก็จะก็ก็จะกลับไปก็จะชมทุกครั้งก็จะชมเขาว่าเออวันนี้หนูเก่งวันนี้น้องน้องเก่งมากอะไรเงี้ยให้ให้ให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันยังไม่สามขวบเลยอะคือก็คืออย่างที่บอกคือชมไม่ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังเลยว่าว่าอะไรนะคือขอแค่ว่าเออวันนี้ไปอารมณ์ดีอย่าไปหยุมใครอย่าไป
เออ
อย่าไปอยู่
อย่าไปหยุมใครอะไรอย่าไปแบบอย่าไปวากใส่ใครอะไรเงี้ยคือต้องต้องการสำหรับชมอะแค่แค่นี้พอ
อื
อืมเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าใจเด็กเออแต่สุดท้ายถ้าวากถ้าหยุมก็เราก็เข้าใจแหละว่าเด็กมันก็มีขีดจำกัดของเขาอะไรเงี้ยหิวง่วงร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันก็คือเด็กอะเนาะอืม
ม อ่า อืมพี่ชมหลายคนสงสัยเรื่องเสื้อผ้าชุดออกงาน
ค่ะ
ถามว่าเสร็จแล้วมันไปไหนหมด เพราะว่ามันตัดใหม่ทุกงานเลยแล้วมันต้องตัดเป็นคู่กันด้วยอ่ะก็เลยถามว่าเรามีแผนยังไงกับเสื้อผ้าเซ็ตเราแม่ลูก
<laughs> ค่ะ
ไม่เอาแล้วเหรอ
ก็จริงๆชมก็มีส่งต่อนะก็จะมีก็จะมีแบบว่าเครือข่ายที่แบบว่าเราเรา อ้าวลอยกระทงอีกแล้วเหรอ <laughs> ก็ ก็มีเครือข่ายที่แบบว่าเออปล่อยต่อบ้างอะไรเงี้ยก็มี
อืมแต่ว่าเป็นมันต้องตัดจริงๆไหมเวลาออกงานคู่กันหรือเวลาออก
เดือนสิบสอง น้ำกระนองเต็มตลิ่ง
ก็ดูโจทย์ของงานนะคะแต่ว่าชมเข้าใจลูกค้าว่า
เราทั้งแล้ว ชะยิง
เขาก็อยากเห็นอะไรดีๆสวยงาม
ฉัน ชิงชิง ชิงมาเลย
เนาะ มันให้มันแบบ
ไล่
เออสมกับความคาดหวังของเขาอะไรเงี้ย
ไล่ เล่น
เป็นชุดคู่กันไป
ค่ะ ใช่
มันยากกับการดีไซน์ไหมพี่ชม
เอาเร็ว เร็วๆตั้งใจร้อง
ก็จริงๆก็ไม่
บุญ ส่ง
ชมก็ไม่ได้จริงๆก็จะมีแบรนด์ที่แบบว่าเรา
เอ้า
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ไว้ใจกันแล้วก็ แบบว่า ใช้กันเป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่เจ้าสองเจ้าอะไรเงี้ยเขาก็ก็ค่อนข้าง
บุญจะส่งให้เรา
ให้เราอะไร
จะจะรู้ใจ
เกี่ยวหาอะไร
กันอยู่แล้วค่ะก็
ไม่มี
ไม่มี
ไม่ได้ เราก็แค่บอกโจทย์บอกสีบอกอะไรเงี้ยของลูกค้าไปอะไรเงี้ยแล้วลักษณะงานเป็นอย่างนี้สถานที่เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ย
ดูป่ะเนี่ยเขาต้องใส่ไว้ บอกพี่เหรอ ใช่ไหม
อืม
แฟนคลับเวียดนามมาหา
วันเดือน
บินมาเฝ้ารอที่คาเฟ่
ถึงไทย
อยากดูการ์ตูน
อันนี้คือเซอร์ไพรส์มาก
ได้เดี๋ยวเสร็จงานแล้วก็จะไม่ดูใช่ไหม
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน <laughs> คือจริงๆได้ข่าวว่าแกเหมือนมารอหลายวัน
เพราะว่าถ้าเกลทำงานเก่ง ถ้าเกลทำงาน
อ่า
แล้วก็เหมือน
เก่งอ่ะจะไม่ให้ใช่ไหม
ใช่
หลายวันจนเหมือน
ใช่ไหมถ้าทำงานเก่งจะไม่ให้ใช่ไหม
เด็กที่ร้านอ่ะก็ต้องแบบเหมือน
ใช่ไหม
แจ้งพี่น้อง
นำความไปบอกคุณน็อตว่า
เอาดูการ์ตูนหน่อย
ยังค่ะดูตรงนี้ไม่ได้หลายกล้องเลยดูดิเดี๋ยวเขารู้
เออเขามาหลายวันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็วัน
อืม
หมดเลยว่าเราดู
จนวันจนทราบว่าเหมือนแกจะกลับเมื่อวานนี้ป่ะป้าไปเราไปมาเมื่อวานใช่ไหมเหมือนเขาจะบินกลับเมื่อวานเนี่ยพ่อก็เลยบอกว่าพาไปหาพาเขา
เดี๋ยวเขา จัดการเมื่อวานเมื่อวาน เมื่อวาน นี่ แจกเลยค่ะแจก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 เลยค่ะแจกทุกคนเลย
พาน้องไปหาเขาเถอะอะไรเงี้ย เออเพราะว่าเขาแบบเขามารอ
อยาก
อืม
คุณพ่อก็เลย
ให้อีก
ให้พาไป
นี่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 
น้องเสิร์ฟแฟนๆแบบเต็มที่มาก
ว่าเราไปเซเว่น
เห็นถ่ายรูปไว้ให้ดูแบบ
บอกไปเซเว่นไป
ตัว figure นางที่อยู่ตรงหน้าร้านกาแฟ
น้องแจก
คือเหมือน
น้องแจกเอง
เขาเอาแบบ
จะหยิบให้ไม่ไม่ไม่ใช่เกียวจะหยิบเอง
น้ำแดง
เอาน้ำแดงเอาแบบว่ามาลายไปวาง
เออเออ
ก็เป็นเครื่องดื่มของพี่นาง
ใช่
หมดหรือยังนะ
แต่แต่แต่นี่นี่ด้วยเอา
ที่
ให้พี่ด้วย
บรรยากาศที่แบบแฟนๆต่างประเทศเขาแบบรักและเอ็นดูเรา
ขอด้วยขอด้วย
ก็ดีใจละค่ะ
หมดแล้ว
ก็ยินดีค่ะ มีคนรักเขาเราก็
อันเดียวอันเดียว
หมด
อันเดียวอันเดียวนี่นี่นี่
ที่เขามา
หมดยังเนี่ย
เธอไปยุ่งอะไรกับผมเขา
เขาให้พื้นที่เขาเรียกให้พื้นที่เกลโดยที่แบบว่าไม่เขาบอก
โอ้แต่แต่แต่
คุกคามลุกล้ำ
อันเดียวได้เลยค่ะขอบคุณนะคะ
ให้พื้นที่ เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราวางใจหรือไว้ใจแค่ไหน
มีหลายอันเลย
คือมันก็อยู่ในสายตาของเรา
แต่ว่ามันแล้ว
ก็อยู่ในสายตาก็เออเอาเป็นว่ายังไงหลังบ้านเราเราเราบริหารกันเอง
ขอบคุณนะคะ
ถ้าช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าเออตอนนี้น้องอาจจะเหนื่อยแล้วหรือว่าอาจจะต้องอะไรก็เราก็อาจจะต้องมีระยะมีถอยมีแต่ว่าก็คือ
ตามพี่ที่
เก็บเลย
ไม่เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ถ่ายรูปวันนี้แล้วก็กราบถ่ายรูปใส่ไว้แล้วก็กราบ
โอ้ย
โอเคใส่ใส่เองใส่เองใส่เองเลยค่ะ
พี่ขอใส่เอาไปแล้ว
ใส่เองเลยค่ะใส่เองเลย
เก็บเอาไว้ว่า
เอาขึ้นค่ะนุ่นพี่เต็มเลย
รักกันเลยนะอ่ะเดี๋ยวก่อน
โกโกวาแล้วค่ะ
โกโกวาคิชิมิดะสมิดา
แข็งมากเลยค่ะ
ร้องร้องร้องอีกรอบ
โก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 วาโกชิมิดะสมิดา
โกโกวา
แม่แม่ต้องหันไปสิ
แม่ติดกติกาน้องแก้วร้องเลยสิน้องแก้วร้อง
เกียวร้องเลยเกียวร้อง
โกโกวาโก
ทุกคนวิ่ง
พื้นที่มันไม่พอเกียวพื้นที่ไม่พอแก้แก้เดินก็พอเร็วร้องร้องเร็วเกียวร้องเร็ว
ต้องวิ่งนะ
เดี๋ยวเกลกับคุณแม่นิ่งนะ เดี๋ยวร้องนะ
อ่ะยืนนิ่งๆ
อ่ะโกโกวา
เร็วร้องเลยโกโกวา
ไม่นึกถึงที่ต้องเป็นพี่นะ
อ่ะพี่พี่พี่ร้องพี่ร้อง
โกโก้
ไหนเกลไหนเกลเกล
แม่ยืนนิ่งเลยค่ะ
แม่ยืน
นู่นเนี่ยพี่พี่พี่คนนู้นร้องไงโกโกวา
ไหนเกลยืนนิ่งเหมือนแม่ดิเกลยืนนิ่งเหมือน
เป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์หุ่นยนต์
แม่
หุ่นยนต์หุ่นยนต์มองเกลเกลเกล
แบบใหม่
เกลเอามือล้วงกระเป๋าด้วยนี่ไม่ใช่ มีกระเป๋านะ
ไม่เป็นไร
เกลมีกระเป๋านะเกลบอกพี่นะดิ
กระเป๋า
กระเป๋าอยู่ไหน
ให้คุณแม่อุ้มมาให้คุณแม่อุ้ม
นี่นี่
ท้าทายแม่แล้ว
เกลเข้าเข่าแม่ไม่ได้ลูก
แม่ตายาวแล้วลูก
อ่า
อ่ะทำไปทางนู้นหนึ่งสองสาม
เย้ โกโกวาโก
โอเค โอเค
เร็วๆมาเร็วมาเร็วเกลมา
อ๋อมาต่อกันเหรอ
ต่อกันเก่งมากเก่งมาก อ่ะต่อต่อแล้วยังไงต่อคะ
อุ้ยเท่ากันเลยเท่ากันเลย
เท่าเท่าแล้วเกล
มันดันไม่ได้ลูกมันหนัก
เร็ว
ฝั่งผู้ชมนี่คือสิ่งที่ไม่ได้คาดหวัง สิ่งที่
ไม่คาดหวัง ไม่คาดหวังก็ไม่ผิดหวัง
เกลเร็วจะไปพารากอนต่อ
เฮ้ย
เกล คนสวยค่ะยิ้มนิดนึง
ไหนมีกระเป๋าเหมือนคุณแม่ไหมคะ
ไหนไหน
เกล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 เป๋าอยู่นี่ยืนยืน
ล้วงล้วงกระเป๋ายังไง
เดี๋ยว
ล้วงกระเป๋ายังไง
มานี่มานี่
กระเป๋าไม่มี
มี
นี่มานี่กระเป๋ารูปหัวใจกระเป๋ารูปหัวใจล้วงกระเป๋าสิ
ไม่มี
มา
มาตรงนี้มาตรงนี้
นี่นี่ยืนนี่ยืน
อยู่ข้างหน้า
ไม่ใช่
อยู่ข้างหน้าไงลูก
นี่นี่ไง
อ้าว
บอกพี่ว่าบอกพี่ว่ามีมีอะไรอยู่ในกระเป๋า
มีนี่นะ
มีหรือเปล่านะ
มีอะไรบอกพี่เร็ว
เกลเกลหันมาทางนี้หน่อย
มือเจ้าหาย
นู่นไปบอกพี่ก่อนว่ามือเกล
หาย
หาย
หายหายไปไหน
อ่ะถ้ามือหายจะหยิบเยลลี่ยังไงอ่ะ
เกลเล่นมายากลอยู่
เอามือกลับมายังไงอ่ะ
เล่นใหม่เล่นใหม่
มือกลับมายังไงอ่ะ ไม่เห็นเลยอ่ะ
หายแล้ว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 
หายแล้วหายแล้วหายแล้วอุ้ย
หายสองข้าง
เอาล้วงเยลลี่ไม่ได้นะ เอาเยลลี่อยู่ไหน อ่า
เกลเล่นมายากล
เกลชมมายากลได้นี่ที่ทำนิ้วหาย
เร็ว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 
ทำยังไงทำยังไง
อันอันหน้าไปทางโน้นเร็วเร็ว
ทำยังไงเดี๋ยวทำนิ้วหาย
ไปดูนะ
เอานิ้วคืนมายังไงอ่ะ
แล้วคืนยังไง
ยืนตรงตรงพี่โต๊ะนู่นพี่ข้างหลังมองไม่เห็นเลยทำช้า
แล้วหายนิ้วนิ้วหายไปยังไงอ่ะ
นิ้วหาย
อันไหนนิ้วกลับมานิ้วกลับมา
มาไงคะ
กลับมาได้ด้วย
เก่งมาก
ๆเกลไปฝึกเรียนมาอีกแล้วฝึกมาอีกเก่งมาก
โชว์วันนี้ก็หมดรอบแล้วนะครับ
อ้าว เฮ้ย
อุ้ย
นิ้วหาย อุ้ยนิ้วหาย
อุ้ย
อุ้ย หายไปไหนอะหายไปไหนอะ
นิ้วหัก
นิ้วหัก
นิ้วหัก หักเลยเหรอ
เอานิ้วหักก็
อะไรเอาเอากลับมายังไง
แล้ว
หายไปไหนหายไปไหนหายไปไหน
เกลร้องเพลงปิดท้ายเร็วช้าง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 
ร้องร้องไม่ได้
แขนก็หายแล้วนะแขนก็หาย
โอเคแขนกลับมาแขนกลับมาเร็ว
หนึ่งสอง
สาม
เกลแขนกลับมาเร็ว เกลแขนกลับมาเร็ว เร็วแขนกลับมาได้แล้ว
หมดรอบยังลูก
หมดแล้วเนาะ
เก็บเก็บกลับบ้านไหมคะ
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสองมือ
จ่ายค่าตัวจ่ายค่าตัวเพิ่มด้วยนะ
โอเคเลยไม่กลับด้วย
เสิร์ฟมากดูเสิร์ฟ
เกลเกลพาพี่กลับบ้านเลยเร็ว
โอเคได้เลย
เกลเกลบ๊ายบายสองมือนี่กระโดดเต้นเลยบ๊ายบายสองมือ
เขาจะกลับกันหมดแล้วบ๊ายบาย
กลับบ้านไหมกลับบ้านไหมกลับบ้านไหมคะ
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านไหม
เกลไม่กลับคนอื่นเขากลับแล้ว
บ๊ายบายสองมือเลยบ๊ายบายเร็ว
อ่ะแล้วแล้วมือจะกลับมากี่โมงมาเร็วไม่งั้นมือไม่มีอ้าวกลับมา
โบกมือบ๊ายบายดิโบกมือบ๊ายบายสองมือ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 โบกมือบ๊ายบายสองมือสองมือ
อำลาอำลาอำลาไปกลับ
กลับแล้วกลับ
อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายไปไปแล้ว
เก็บไปเก็บกลับบ้านเร็ว
ไปไปนู่นนู่นนู่น
ไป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 
เอาแล้วเอาแล้วได้ภาพได้ภาพนะ อ่ะ เออได้ภาพยืนแป๊บนึงนะเกลได้ภาพด้วย